ตอนนี้เรา สวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับรายการ เกียนเกมเมอร์นะฮะ แล้วก็จะทำการพากย์การ์ตูนเรื่องหนึ่ง น่าจะเป็นของอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะอ่าเดี๋ยวก็เริ่มเลยก็แล้วกัน โย Fuck it แลลลลลอา ให้เสียงภาษาไทยโดย เกียนเกมเมอร์ หวงหวงหวงสัตว์นี่เฟี้ยวเฮ้ย เฮ้ยเหี้ย ทำหาอะไรเนี่ยโอ้ยแตก เออเออขอโทษครับ อืมมันเป็นมืออาชีพ ฮะนี่มืออาชีพเขาทำงี้ ตรงไหนวะ ดูควงนี่ได้ปะล่ะเฟี้ยวเฟี้ยว เข้ามาเดี๋ยวยากูเสียวตูดยาอย่าทำงั้น ไปข้างนอกกันเถอะไปข้างนอกกันเถอะ ชิบหายเพื่อนกู โดนยิงหำแตก กูไม่สนใจกูจะล็อก ลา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 กูเพิ่งหลุดมาจากศรีธัญญา ลาลาลา ลาลาลา ไก่ไก่อยู่ไหนกูอยากแดกไก่ในน้ำลาลาลา รอกูด้วยอ๋อรอกูด้วยกูกระตุก ลาลาลาเย่ เอิม เออ มึงทำเหี้ยอะไรมึงดูดิสัตว์เย่ อะเด อะเดอะเดอะเด เออ กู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 ก็ทำได้เออ แยกส่วนอืม เออฮึดกระเดาเอเอฮึดกระเดาฮึดอ่าฮึดอ่าฮึดกระเดาฮึดฮึดอ่าเอ๊ะ เอ๊ะ มันทำเหี้ยอะไรวะกูจะไปรู้เหรอ มึงลงไปจากหลังกูดิสัตว์ เต็มอาวุธ เฮ้ยกูคืออาแมนเออเออเอาไงดีวะ เอาไงดีอะ เดี๋ยวก่อนเสียวตูดยังไงไม่รู้อะ แต่กูกูเสียวตูดมากเลย เป็นแล้วเบอร์ดีกว่า อย่าเข้ามานะกูมีดุนนะ เสียวตูดยังไงไม่รู้อะ เฮ้ยหรือว่าจะเป็นแมงมุม เยดูกูยังไม่ตาย คุย กูก็ไม่สนใจกูจะล็อก อืมกูนี่มืออาชีพ เฮ้ยกูว่าตรงนั้นมีอาเบะแน่ไปเถอะ กูคืออาเบะ เฮ้ยนั่นแหละกระสุนเข้าไปเลย อืมย่องย่อง ยังไงสัตว์ยิงเอาเอาดุนไปแดก slow motion โอ้โห เกิดโอ้มเกิดไปโก้คันสัตว์ตายพวกมึงตายหาไปซะ เหี้ยเพื่อนกูตายนี้ดีกว่า กระตุกกับชีวิตจังเลยโอ้โหกระตุกชิบหาย เฮ้ยรอคนเออนั่งไงสัตว์เอา เออ ฮะกูรอดตายเพราะกูกระตุก เออเอาระเบิดไปแดกตุ้ม ควายไม่โดนหรอกอีกลูกโดนแน่ มึงรู้ได้ไงวะ ก็กูเทพไงล่ะ กูนี่แหละคืออาเบะที่แท้จริง กูมีตาข้างเดียวนี่แหละอาเบะที่แท้จริง ไม่จ้าเป้าสัตว์ไปดีกว่า มึงไม่ใช่อาเบะหรอกนะอาเบะต้องมีดุนกลายไปไกลซะ ไก่ ไก่ กูจะล็อกดอกกูกำลังมันเลย เฮ้ยนั่นใครวะ ยิงแม่ง เฮีย ไก่เอาไก่มาแดกไก่ เฮ้ยกูรอคนอยู่แล้วเนี่ย เอ้ย slow motion โอ้ยเฮียแขนหักตายซะมึง ไก่เอาไก่มาแดกเอาไก่มา กูนี่แหละคืออาเบะเพราะกูมีตาสีเขียวสองอัน เอ้ยเอาไงวะบุกไม่บุกวะ รอกันหน้า ไก่เอาไก่มาแดก ยังไงยิงแม่ง กฎหมายบ้านเมืองยังทำอะไรกูไม่ได้เลยกระสุนกระจอกแค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้หรอก เหี้ยเอ้ยกลุ่ม เออ เพื่อนกูไก่เอาไงดีวะหนีดีกว่าไอ้เหี้ย ล็อกเอาออกจากโลกไอ้สัสแต่บูไม่บูดิวะ มึงไม่บูมึงก็ตายนะ กูนี่เกรียนเมธ ยิงแม่ง <laughs> ควาย กูเทพแล้วกูนี่อาเบะที่แท้จริง เฮ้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 ไม่มีใครเห็น เฮ้ยลุมแม่งเลยชอ เฮ้ ตูมไปหาซะอืมควายเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮะอยู่ไหนระเบิดระเบิดล่ะ แล้วระเบิดล่ะอยู่ไหนล่ะระเบิด ระเบิดอ้าวเฮียเออไว้ไหนอยู่ดีเว้ยไอ้ควาย ไม่ เออ เออ ก็จบไปกับการพากย์ครั้งที่สองต่อจากเรื่องยังนาฬิกาแล้วนะครับ ก็อืม อยากให้มีคลิปต่อไปก็ subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะครับ หรือคอมเมนต์ด่าที่อะไรกันมาก็ได้นะครับ ครับจากเกมเมอร์ เกมเมอร์ที่อะไร เออ ช่างแม่งเถอะนะครับ วันนี้ก็ขอรอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ